เราข้ามมาที่ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษค่ำคืนวันนี้กันบ้างนะครับ คู่เอกนั้นเลสเตอร์ซิตี้จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ ศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษคู่เอกประจำวัน
Our desire is to win,
เสาร์ที่สิบธันวาคมนี้นะ ครับที่สนามคิงพาวเวอร์สเตเดียม
but we have to stay calm with a lot of respect for everybody,
เวลา เที่ยงคืนครึ่งนะครับ ทีมเลสเตอร์ ซิตี้จะเปิดบ้านต้อนรับ
everybody, because uh,
การมาเยือนของแมนเชสเตอร์
the group, some people say, oh, Leicester can win the group.
ซิตี้นะครับเจ้า ถิ่นเลสเตอร์ของคลาดิโอราเนียรีนั้นจะไม่มีคาสเปอร์ชไมเคิลที่ไม่สมบูรณ์นะครับรวมไปถึงแดนนี่ดริงวอเตอร์ที่ติดโทษแบนลงสนามไม่ได้แนวรับที่คาดว่าจะใช้โรเบิร์ตฮูดจับคู่กับเวสมอร์แกนส่วนด้านกลางใช้ดานิเอลมาเต้นะครับจะได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงประสานงานร่วมกับแอนดี้คิงริมเส้นสองฝั่งนะครับทางขวาเป็นริยัสมาเลสทางซ้ายเป็นมาร์คอัลไบสตันนะครับคู่กองหน้าใช้อิสลามเซเรมานีนะครับล่าตะข่ายร่วมกับเจมมี่วาร์ดี้กองหน้าตัวเก่งนะครับส่วนทีมเยือนแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับของเป๊ปกาดิโอล่านั้นมีปัญหาในการจัดทัพพอสมควรนะครับเพราะว่าวังซองคอมปานีรวมไปถึงฟาเบนเดฟนั้นยังไม่สมบูรณ์นะครับนอกจากนี้ซาเกลอาเกโรและนิโคลัสโอตามินดี้รวมไปถึงเฟร์นันดินโญ่นั้นติดโทษแบนลงสนามไม่ได้เช่นกันแนวรับน่าจะใช้อลิสเตอร์โครารอฟนะครับเล่นเป็นเซนเตอร์ฮาล์ฟจำเป็นนะครับจับคู่กับจอห์นสโตนด้านกลางนำโดยไกกูโดกันนะครับกองกลางชาวเยอรมนีประสานงานร่วมกับยายาตูเร่แนวรุกมีเควินเดบรอยและโนริโตและดาบิดซิลบานั้นคอยทำเกมอยู่ด้านหลังเคลลี่อีเฮนนาโชนะครับสำหรับโปรแกรมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษในค่ำคืนวันนี้นะครับคู่เวลาหนึ่งทุ่มครึ่งนะครับวัตฟอร์ดเจอกับเอเวอร์ตันส่วนคู่สี่ทุ่มอาร์เซนอลเจอสโต๊กนะครับเบอร์ลี่เจอบอร์นมัธเฮาเจอกับคริสตัลพาเลซสวอนซีเจอกับซันเดอร์แลนด์นะครับและคู่เที่ยงคืนครึ่งคู่เอกอย่างที่เรียนไปนะครับเลสเตอร์เปิดบ้านเจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ
Be calm. There is